ถัดจากเรื่องหลอนอันนี้เป็นความเมาค่ะ เมาแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์สายไปสายมาบนท้องถนน ชาวบ้านเขาก็เลยแจ้งตำรวจบอกว่ามาดูหน่อยเถอะ กลัวว่าเดี๋ยวชายคนนี้เนี่ยจะล้มตึงหรือว่าเกิดอุบัติเหตุไปนะคะ พอตำรวจมาถึงก็พยายามจะไปตามรถคันนี้ หลังจากนั้นไม่นานล้มตึ้งต่อหน้าตำรวจจริงๆเลยคุณผู้ชม พอล้มแล้วไงต่อ ลุกขึ้นมา นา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 ร้องเพลงค่ะเอาเขาร้องเพลงอะไรฟังเขาหน่อยค่ะ
เอาร้องเพลง เออ
ไม่ต้องรักษาให้มันบ้าอยู่อย่างนี้ ผมดีใจนะว่าผมมีพี่มีน้องหรือเปล่า
นั่งลง อ่า เรานั่งลงก่อน
กินน้ำกันเลยไปไป นั่งลงนั่งลงนั่งลง ไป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 ส่งผมไป เออเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งนั่งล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 งก่อน
อารมณ์ดีอะไรอย่างนั้นนะ โอ้ นี่ค่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรฟังไม่ออกเหมือนกันนะคะ
ไม่ต้องรักษาให้มันบ้าอยู่อย่างนี้เนี่ยร้องเออ
โอ้โห เขาร้องอย่างนี้เหรอ โอ้
ใช่
อะยังแปลกคนดีนะคะ ตำรวจสายตรวจสภ.เมืองปทุมธานีหลังจากได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่สายไปสายมาบนท้องถนน เหมือนจะเมากลัวว่าจะเกิดอันตรายบนถนนปทุมธานีสายในค่ะ สายตรวจก็ขี่ตามไปเลยแล้วไปเจอจริงๆค่ะ ชายคนนี้อยู่ที่หน้าปากซอยวัดโคกตำบลบางหลวงอำเภอปทุมธานี ไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงยีนแล้วขี่มอเตอร์ไซค์สีแดง แล้วก็ขี่ไปขี่มาล้มข้างทางต่อหน้าตำรวจทั้งสองนายเลยค่ะ ตำรวจก็เลยจอดรถแล้วเข้าไปช่วยเหลือชายคนนี้ลุกขึ้นมาด้วยอาการที่ไม่เป็นอะไรมาก ร้องเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วก็ลงไปนอนค่ะ เออ ยังไงต่อแต่ว่ากลิ่นเหล้านี่เขาว่าเหม็นฟุ้งเลยนะคะ ตำรวจก็ถามอยู่นานเลยชื่ออะไร บ้านอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปส่งบ้าน เจ้าตัวบอกไม่มีบ้าน ไม่มีที่อยู่ขี่รถไปเรื่อยๆค่ะ พอถามบอกว่าเอาแล้วมอเตอร์ไซค์นี่เอามาจากไหนล่ะ เจ้าตัวบอกว่ายืมมา ขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหม ระบุชื่อนายธรรมนูญทองพูนเพิ่มอายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ เป็นคนร้อยเอ็ด ตำรวจก็บอกว่าโอ้นี่ปทุมธานีไปส่งร้อยเอ็ดเนี่ยมันไกลนะมันไม่ไหวนะ เอางี้ไปโรงพักก่อนก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวขอเช็คหน่อยว่ามอเตอร์ไซค์สีแดงของเจ้านี้ขโมยมาเปล่า เดี๋ยวก็ไปตรวจสอบกันต่อนะคะอ่าคืนรถฟรีไปค่ะ
ครับ เออนะครับส่วนข่าวนี้นะครับอยู่ที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับหนุ่มคนหนึ่งเขาบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับไปเจอตำรวจนะแต่ว่าไปเจอตำรวจปั๊บเนี่ยท่าทางมีพิรุธ
อืม
เเขาก็เลยขอตรวจค้นแต่ว่าผู้ชายคนนี้ขับขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีแล้วก็โยนสิ่งของบางอย่างลงที่สระน้ำสุดท้ายปืนฮะ
อืม อ๋อ
โยนทิ้งเขาไปจับมาได้เออนี่นะครับมีประวัติมีหมายจับติดตัวด้วยนี่เมื่อตอนบ่ายสามของเมื่อวานนี้ตำรวจทางหลวงท่ามะกา ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ได้มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งนะครับเนี่ยคนขับเนี่ยขับขี่มาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะอยู่ที่หมู่ที่หกตำบลตะครำเอ็นท่ามะกากาญจนบุรีเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าโบกโบกโบกให้จอดให้จอดแต่ว่าคนขับขี่มอเตอร์ไซค์พยายามหลบหนีฮะขับขี่หลบหนี แล้วก็หนีไปไม่รอดก่อนจะล้มลงเนี่ยนะได้โยนสิ่งของบางสิ่งบางอย่างลงที่สระน้ำนี่เขาก็เลยไปตามหานะไปตามหาไปเจอฮะค้นในตัวก่อนนะไปจับตัวมาก่อนเจอกระสุนปืนจุดสามแปดเนี่ยสามนัดและก็กระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองอีกหนึ่งนัดซุกอยู่ในกระเป๋าสะพายข้างสีดำของเจ้าตัวเนี่ยนะครับส่วนของกลางที่โยนทิ้งลงลงสระน้ำเนี่ยเขาไปตรวจสอบฮะเป็นปืนครับปืนสั้นไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดกระบอกหนึ่งมีซองปืนด้วยแล้วก็มีกระสุนปืนด้วยที่ทิ้งไปนะฮะเจ้าตัวเนี่ยฮะ ชื่อว่านายวิชาญนะนี่นายวิชาญจันแดงเนี่ยถูกจับและก็ปืนกระบอกนี้เขาไปหาในสระน้ำเนี่ยมาได้นะครับ คือเขาบอกว่าเนี่ยปืนพร้อมกับกระสุนเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยเอาเอามีไว้ไว้ใช้เพื่อเฝ้าไร่อยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีนี่นะครับตอนจับนะเอาฟังเขาหน่อยนะตอนที่ถูกจับ
ผมไม่รู้ว่ามันผมอยู่ในกระ
ของเราใช่ปะของใครของเรา
ไม่ใช่ครับ
แต่เราพกมา
ผมไม่รู้ว่ามันผมอยู่ในกระเป๋าผมก็ไม่รู้ครับ
อยู่ในกระเป๋ากระเป๋าเราสะพายอยู่
ครับ
เออ แล้วเราโยนทิ้ง ถูกไหม
โอ้ยพี่อัดคลิปให้ผมรับสารภาพเนี่ยพี่
ไม่เป็นไร มีคลิปอยู่
นี่นะครับคือเจ้าตัวก็พยายามบอกว่าของใครก็ไม่รู้
กระเป๋า
แต่เขาเห็นว่าโยนทิ้งนะฮะถามไปถามมาเอาโยนทิ้งเป็นของเขาหมดนั่นแหละว่าอย่างนั้นเบื้องต้นก็ถูกแจ้งข้อหานี่นะฮะมีอาวุธปืนมีเครื่องกระสุนปืน
สะพายอยู่ ไม่เป็นไร
นะครับไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตไปตรวจสอบประวัติฮะเคยถูกดำเนินคดีในข้อหายาเสพติดทำร้ายร่างกายผู้อื่นชิงทรัพย์มีหมายจับของจังหวัดพระอยุธยาด้วยนะครับเนี่ยทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ
อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ อากาญจนบุรีนะครับ
กาญจนบุรีค่ะ <chuckles> หน้าเขาเลอะอะไรคะนั่นน่ะ
สักฮะรอยสัก
อ๋อเขาสักเขาสักรอยสัก
รอยสัก
เต็มเต็ม
สักทั้งศีรษะสักทั้งหน้าเลย
โอ้โห โอเค
ครับ
ไปที่ภูเก็ตกันหน่อยค่ะ นี่วิจารณ์สนั่นเลยคุณผู้ชม เพราะภาพที่เห็นนี้เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ ขับรถแล้วลงหาดไปเลยค่ะ ลุยทรายไปเลยหวังว่าสงสัยจะอยากจะเห็นน้ำทะเลใกล้ๆละมั้ง เดี๋ยวดูภาพค่ะ
หนีน้ำท่วมบนบกนะครับตอนนี้ อ่าอะไรผมว่ามันขับไม่ได้ครับน้ำท่วม ลงมาหาดเลยครับ หนีน้ำท่วมจากบนบกครับเพื่อมาขับรถทะเลครับ ขับบนบกโลกไม่จำครับขับหน้าหาดไปเลยครับเราไม่มีวันลืมครับ
ชัดเจนพี่เดนบูลครับ
รถอื่นไม่รู้ครับรถเช่าผมไม่สนครับผม คิดได้หนักนะครับตอนนี้
รถเก๋งคันสีขาวนี้ไปไหนไม่ได้อะค่ะ เพราะว่ามันติดนะคุณผู้ชม มันเป็นทรายอะค่ะ แล้วอยู่ริมทะเล บริเวณหาดเลพัง ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต แล้วก็มีคนพยายามจะไปช่วยนะคะ เพราะต้องเอารถขึ้นมาให้ได้นะนะ คนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เขาก็พากไปด้วยบอกว่า ขณะนี้หนีน้ำท่วม ถนนขับไม่ได้เลย ก็เลยขับลงหาดไปเลยครับ จำไม่มีวันลืมรถเก๋งเช่าหรือเช่าก็ไม่สน อ่ะ เขาก็บรรยายไปแบบนี้นะคะ เห็นว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติคุณผู้ชมยังไม่ได้มีข้อมูลชัดเจนว่าเขา ไม่รู้จริงๆ หรือว่าตั้งใจหรือยังไงนะคะ เออ แล้วขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่มีรายงานนะ เป็นคลิปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคงจะต้องไปตรวจสอบกันต่อนี่ที่ภูเก็ตค่ะ
ครับ